รุ่น ห้า รุ่น หก นะคะ ที่จะได้มารับความรู้นะคะ ในเรื่องการวิเคราะห์พหุระดับนะคะ ด้วยโปรแกรม เอช แอล เอ็ม นะคะ จากท่านวิทยากรคนเก่งของเรานะคะ เราจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะ และก็ได้ยินชื่อท่านบ่อยๆนะคะ ท่านเนี่ยเราจะเรียกท่านว่าเป็นเจ้าพ่อ เอช แอล เอ็ม ก็ว่าได้นะคะ ค่ะ ก่อนอื่นก็จะขอแนะนำประวัติของท่านอย่างคร่าวๆนะคะ ท่านดรนิคมนาคอ้ายนะคะ ประวัติการศึกษาครุศาสตร์บัณฑิตการประถมศึกษา โครงการครุทายาทนะคะ วิทยาลัยครูอุตรดิตถ์นะคะ ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิจัยการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ดุษฎีครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตนะคะ สาขาบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัย สงขลานครินทรวิโรฒนะคะ ศรีนครินทรวิโรฒนะคะ ขอกราบอภัยด้วยนะคะ ประวัติการทำงานนะคะ ท่านก็เคยเป็นครูนะคะ ครูผู้สอนแล้วก็เป็นผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่นะคะ แล้วก็พัฒนาการตามลำดับนะคะ เป็นครูใหญ่ แล้วก็เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาน่านเขตสองนะคะ